สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผูกบัญชีแอปเป๋าตังกับธนาคารกรุงไทยนะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ
ให้เพื่อนๆไปเลือกที่คำว่าเติมเงินเข้า G Wallet นะครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปแตะที่คำว่าบัญชีกรุงไทยนะครับแตะที่บัญชีกรุงไทยของเรานะแต่เสร็จแล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับมีคำว่าคุณยังไม่ได้ผูกบัญชีกรุงไทยกับแอปเป๋าตังนะให้เราแตะที่ปุ่มคำว่าผูกบัญชีนะครับแตะตรงนี้เข้าไปได้เลย ต่อไปนะครับมันจะมีคำว่าผูกบัญชีกรุงไทยที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยแตะคำว่าผูกบัญชีกรุงไทยกันได้เลยนะครับเมื่อเราแตะไปแล้วนะครับให้เราเลือกนะครับกรุณาเลือกวิธีการผูกบัญชีกรุณาเลือกวิธีการผูกบัญชีนะให้เพื่อนๆแตะที่ผูกบัญชีกรุงไทยจากแอปกรุงไทย Next นะครับแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยมันจะเด้งไปที่แอปธนาคารกรุงไทยของเรานะครับเพื่อนๆก็เข้าไปที่แอปธนาคารของเราให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้มันจะขึ้นว่ายืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับจิ้มคำว่าดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังกันได้เลยนะครับแตะเข้าไป ในขั้นตอนถัดมานะครับเขาจะให้เรากรุณายืนยันบัญชีที่ต้องการผูกนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่คำว่ายืนยันนะครับแตะเข้าไปได้เลยเขาจะส่งรหัส OTP 6 หลักนะครับไปที่เบอร์มือถือของเรานะครับเขาจะส่ง SMS ไปนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ไปที่ SMS ข้อความครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเอา SMS ข้อความนะครับมีรหัส 6 หลักนะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยก็เอารหัส OTP นะครับไปทำการกรอกนะ 866601 กรอกเข้าไป 866601
ต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่คำว่ารับทราบที่อยู่ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆได้ทำการผูกบัญชีกรุงไทยกับแอปเป๋าตังเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการผูกบัญชีไม่ได้ยากเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆผูกบัญชีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองไปทำตามกันดูนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ